Ford Raptor V6 3,000 cc 397 แรงม้า กระบะพันแกร่งไม่เกรงใจใคร สุดยอดของรถกระบะแห่งยุค วันนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งกว่า 200,000 บาทนะครับ เฉพาะตัวรถรุ่นนี้ 1,900,000 กว่าบาทนะครับ วันนี้พร้อมกับของแต่งนะ ราคาสุดว้าวสุดเร้าใจอย่างแน่นอน เพราะว่ามีของแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เรามองเห็นนะฮะสปอตไลท์จากด้านหน้านะฮะ roll bar ยางอะไหล่นะฮะที่ จัดเก็บเป็นพื้นที่เหมือนกับบาฮาก็ว่าได้ นะรวมไปถึงล้อแม็กนะครับที่เป็นขอบ 20 นะครับยางโตโยไท Open Country เพราะฉะนั้นเองช่วงล่างที่เซ็ตมาอย่างดีนะฮะของ Fox เองเนี่ยประกบกับยางนะครับ 20 นิ้วหุ้มกับยางโตโยไทนะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้เป็นกระบะที่สุดยอดที่ตกแต่งมาได้อย่างสวยงามนะครับมาดูด้านหน้าให้เราดูก่อนนะครับว่าคันนี้ Ford คันนี้นะครับ Raptor V6 3,000 cc เกือบ 400 แรงม้าคันนี้ขับสนุกขับเร้าใจอย่างแน่นอนนะครับ ไฟหน้าเป็น Matrix นะครับ ไฟหน้าโดดเด่นนะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ สวยงามมากนะครับ พูดง่ายว่า Ford รุ่นนี้ใครเห็นก็อยากเป็นเจ้าของนะครับการระยะหน้าไฟตัดหมอกให้มาครบ นะครับฝากระโปรงหน้านะครับได้เปิดเครื่องให้ดูนะครับว่ากระจังหน้าที่ดุดันนะครับ กล้องรอบคันนะครับคันนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะและก็สีนะฮะสีที่เป็นสีส้ม สีที่เป็นสีในโบชัวสีในแคตตาล็อกเลยนะครับ ท่านใดที่อยากได้ Raptor นะสีนี้โดนใจอย่างแน่นอนนะครับ เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร รุ่นนี้นะครับ ยังมีไม้ค้ำอยู่นะฮะยังมีไม้ค้ำอยู่ ถ้าจะใส่โช้คเพิ่มก็ไม่ใช่ปัญหา นี่คือเครื่องยนต์อันทรงพลังนะครับ 397 แรงม้านี่บอกได้เลยว่าขับสนุกอย่างแน่นอนนะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ นะครับ น็อตฝากระโปรงหน้าไม่เคยขยับเดิมทุกชิ้นนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชน อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่อง เสียงเครื่องยนต์ได้ฟังมาแล้วนะครับ เครื่องยนต์ทรงพลังนี่ขับสนุกอย่างแน่นอนนะฮะ Performance LED นะ Matrix LED นะมีกล้องหน้าให้ด้วยนะเนี่ยน้องเพื่อนลองดูนะกล้องหน้ากล้องรอบคันด้วยนะครับนะมีระบบต่างๆให้ครบหมดนะฮะระบบ Keep Lane ระบบ Adaptive Cruise Control รวมไปถึงการป้องกันกันชนด้านหน้า ป้องกันกลางง่วงด้วย ให้มาครบจริงๆนะครับ นี่คือ Raptor ตัวท็อปสุดนะของเมืองไทยอ่ะล้อนะฮะต่อไปมาที่ล้อเลยนะ Toyo Tires Open Country นะครับแม็กขอบ 20 305 55 R 20นะครับล้อแม็กสีดำนะตัดกับรถสีส้มนี้ลงตัวเลยนะครับนะต่อมาบันไดข้างนี้แข็งแกร่งอยู่แล้วสำหรับ Ford Raptor ไม่จะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นก่อนนะครับนะออกแบบมาให้กันลื่นได้เป็นอย่างดีเลย เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้านะครับ มีเบาะหนังกึ่ง Alcantara นะฮะมีสีส้มตัดให้ด้วยนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของ Ford Raptor พวงมาลัยนะครับ ช่องแอร์ที่เป็นสีส้มตัดเข้าไปเดินด้ายสีส้มนะครับ ที่พวงมาลัยสวยงามมากนะครับ นี่คือกระบะที่สุดยอดแห่งยุคนะครับ หน้าจอด้านหน้านะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ให้มาครบ ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ระบบขับเคลื่อน4ล้อที่มีโหมดการขับขี่ก็จะเป็น low high หรือโหมดบาฮาให้มาครบเลย ขับสนุกอย่างแน่นอนฮะปุ่ม control ด้านบนหลังคาด้วยนะครับนะนี่คือสิ่งที่ Ford ให้มานะครับ จอรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ touch screen 12 นิ้วนะครับ นี่คือออปชันที่ Ford ให้มา เอาเลขไมล์กันนิดนึงนะฮะอ่ะให้ท่านดูเลขไมล์นิดนึงว่าเลขไมล์เท่าไหร่ คันนี้ไมล์น้อยด้วยครับท่านผู้ชมครับ 37,561 กิโล 30,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ ระบบ push start นะมีมาให้อยู่แล้วสำหรับ Raptor รุ่นท็อปสุดนะฮะ ด้านหลังมีช่องแอร์ให้ด้วยนะครับ มีช่องไฟฟ้า outlet ให้ด้วยนะครับ ช่อง USB นะครับ ชาร์จโทรศัพท์ทุกอย่างให้มาครบนะครับ โอเค นี่คือด้านภายในรถนะครับ ต่อไปจะพาดูในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งด้านหลังนะครับ มีไฟสปอตไลท์นะฮะ Para Sport Super 4 Wheel Drive นะฮะในราคาดวงหนึ่ง9,400ไอ้9,800 บาทเลยนะดวงหนึ่งนะครับ อันนี้ไฟสปอตไลท์ roll bar นี่ชอบที่ roll bar คุณผู้ชมครับนะ4x4 ออฟโรดนะทำสวยนะฮะดูบึกบึนมากนะครับ ตรงนี้นะฮะด้านหลังนี่มีไฟด้วยนะครับ เป็นไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวด้านหลังไม่พอนะครับ ตรงนี้นะฮะที่เป็น LED อยู่แล้วนะครับ มีด้านบนให้ด้วย นี่เป็นไฟเลี้ยวนะฮะนอกจากนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นไฟถอย ไม่ใช่ไฟถอยนะฮะเป็นไฟสปอตไลท์ด้านหลังนะ เวลาเราถอยหลังเนี่ยสปอตไลท์4ตัวนี่บอกได้เลยว่าสว่างจ้าอย่างแน่นอน ยางอะไหล่ครับท่านผู้ชมครับ ยางอะไหล่ขึ้นมาข้างบนนะครับนะ นี่คือสไตล์บาฮานะยางอะไหล่อยู่ท้ายกระบะนะครับยางอะไหล่อยู่ท้ายกระบะ นอกจากนี้ก็จะมี Roller lid นะฮะตัวนี้นะครับ roller lid ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่สามารถนะฮะล็อกของนะพูดง่ายๆนะฮะเวลาเราใส่เลื่อนล็อกออกมาแล้วเลื่อนปิดเข้าไปได้ นะครับเวลาเราใส่ของใส่อุปกรณ์ที่จำเป็นกระบะก็สามารถบรรทุกได้ นะครับเพราะนั้นเองก็ กันของหายกันขโมย และฝาท้ายเขาเป็น ระบบให้เบานะฮะไอ้นี่ใช้นิ้วเดียวนะฮะไอ้นี่น้ำหนักเบามากนะครับออกแบบมาเป็นอย่างดีนะฮะดุดันมากนะครับ สีดำตัดสีส้มนะมีกล้องหลังด้วยกล้องรอบคันขอลากนะครับ ขอลากด้านหลังสองข้างนะแข็งแรงมากนะครับท่อไอเสียออกสองข้างนะครับมีปลายท่อด้วยนะครับ นะปลายท่อด้วยโพวิกนะ Akrapovic นะเหมือนชื่ออย่างนี้น่าจะทางเยอรมันนะท่อมอเตอร์ไซค์ท่ออะไรเนี่ยนะเขาจะตกแต่งมาอย่างเงี้ยนะเนี่ย เห็นไหม roller lid มี roll bar มีสปอตไลท์มีล้อนะของแต่งเนี้ยต้องมีนะประมาณ 200,000 บาทนะ rack หลังคานะครับให้มาครบเลยนะครับสำหรับ Ford Raptor ที่ดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะชุด roll bar off road นะฮะ roller lid นี่ 40,000 กว่าบาทเลยนะครับนะส่วนล้อกับแม็กนี่ต้องมีประมาณ100,000นะครับสปอตไลท์นะฮะก็ประมาณเกือบ 40,000 บาท นะครับนี่คืออุปกรณ์ตกแต่งที่ให้มารวมไปถึงเพิ่มเติมปลายท่อไอเสียอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มานะครับ จัดครบจัดเต็มเลยสำหรับ Raptor กระบะพันแกร่งคันนี้นะครับ ครับโอเคนะครับ สุดท้ายนะครับมาสรุปที่ราคานะครับรถใหม่1,900,000นะครับขออนุญาตดูราคาชัวร์ๆ1,919,000 บาทนะครับเกือบ2 ล้านรวมอุปกรณ์ตกแต่งไปประมาณ 200,000 คันนี้ก็ตกไปประมาณเท่าไหร่2 ล้าน 1 2 ล้าน 1นะครับวันนี้ราคาสุดพิเศษท่านผู้ชมครับท่านใดชมอยู่นะพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งครบๆอย่างนี้นะครับไม่ 30,000 กิโลนะราคาวันนี้นะฮะเหลืออยู่ที่ 1,329,000 บาท 1.329 ล้านบาทเท่านั้นนะครับประหยัดไปประมาณเท่าไหร่ฮะประหยัดไปประมาณ5 6เกือบ 800,000 บาทประหยัดไปเกือบ 800,000 บาทนะท่านผู้ชมครับนะซื้อรถมือ2ทั้ง1คันนะไม่น้อยๆรถสวยๆนะฮะมาตรฐานมงคลคาร์เซ็นเตอร์การันตีนะครับ แต่งมาครบๆอย่างเงี้ยนะประหยัดไปเกือบ 800,000 บาทสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับโทรคุยกับผม 0847776699 นะครับหรือ ID Line นะครับ ID Line @ มงคลคานะครับ @ มงคลคานะ add ไลน์มาได้ส่งเอกสารข้อมูลทะเบียนต่างๆให้ท่านได้ดูครบในละเอียดซึ่งเรารับประกันความพอใจหรือมีรถคันเก่าอยากจะเปลี่ยนอยากจะเทรดก็ยินดีนะครับเอามาแลกกันได้อยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยนะเราสามารถส่งรถให้ท่านถึงที่บ้านรับประกันความพอใจให้ช่างให้ศูนย์ตรวจดูก่อนว่าดีเหมือนที่ผมพูดไหมถูกใจก็ซื้อไม่ถูกใจปฏิเสธได้นะครับเพราะนั้นเองฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์รถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์เวลามีรถเข้ามาใหม่อย่างเงี้ยจะรีวิวให้ท่านดูในทุกๆวันขอบพระคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ